เผือกก้อนหรือกุยช่ายเผือกเปลือยค่ะ แล้วแต่ว่าใครจะเรียกอะไรนะคะ เหนียวนุ่มหนึบหนับอร่อยมากๆ ไปทำกันค่ะ แป้งข้าวเจ้า 6 ช้อนโต๊ะ แป้งมัน 4 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า 200 ml แบ่งใส่เป็น 2 รอบนะคะ คนให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เข้ากันดีแล้วพักไว้ก่อนไปทำเผือกกัน น้ำมัน 3 ช้อนโต๊ะ กระเทียมสับปริมาณตามชอบ ผัดกระเทียมให้หอมเลยนะคะ แล้วก็ใส่เผือกลงไปได้เลยค่ะ เผือกของเราหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ หั่นให้เล็กที่สุดเลยนะ แล้วก็น้ำเปล่า 50 ml ค่ะ ผัดให้เข้ากันเลย ผัดจนกว่าเผือกของเราจะใกล้สุกนะคะ ได้ประมาณนี้เราจะปรุงรสเลยนะ ผงปรุงรส 1 ช้อนชา น้ำตาลทราย 2 ช้อนชา ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้ว เราก็จะใส่แป้งที่เราผสมไว้แล้วลงไปได้เลยนะคะ คนแป้งก่อนนะ ก่อนเทแป้งลงไปค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้ใช้เวลาผัดไม่นานนะคะ แป๊บเดียวเขาก็จับตัวกันเป็นก้อนแล้วค่ะ พักไว้ให้เย็นแล้วก็มาปั้นเป็นลูกกลมๆค่ะ ซึ่งที่ใช้นึ่งนะคะ ทาน้ำมันก่อนทุกครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะนำเผือกก้อนเนี่ยลงไปนะ แล้วก็นำเผือกก้อนที่เราปั้นไว้แล้วนะคะ ลงไปได้เลย อย่าไว้เข้าตัวติดกันนะคะ ขนาดของเผือกก้อนเนี่ยแล้วแต่เราเลยนะว่าชอบประมาณไหนค่ะ ลูกเล็กลูกใหญ่ตามใจเราได้เลย ใช้เวลานึ่งประมาณ 15 นาทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆคนไหนฟังสูตรไม่ทัน กดเข้าไปดูสูตรได้ในคอมเมนต์นะคะ สูตรน้ำจิ้มก็อยู่ในคอมเมนต์เหมือนกันนะ